สวัสดีกับผู้ชมกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมเนื้อเรื่องกันอีกแล้วนะครับกับเกม Tomb Raider นะครับเป็นปี 2013 นะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มมาเลย New Game นะครับนี่กูเคยเล่นด้วยเหรอวะเนี่ย เคยเล่นแล้วนี่หว่า ลบไปเลยนะครับเราจะมาเริ่มกันใหม่ เราเอาระดับ Hard ไปเลยนะครับเมื่อกี้ Hard แล้วนะครับเมื่อกี้มัน
A famous explorer once said
ผิดพลาดนะครับ อะไรวะ
that the extraordinary is in what
มีหนึ่งอย่างที่ฉันอยากจะพูดเหรอ
not who we are.
ตัวเอกเราชื่อ ลาร่าครอฟนะครับซึ่งพูดเพราะมากทุย
We make find adventure.
ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนั้นมันครับนะครับ
Adventure found.
ตัวเอกของเรามีความตั้งใจที่อยากจะไปที่สามเหลี่ยมมังกรนะครับน่าจะใช่นะ ไม่ใช่สามเหลี่ยม เมอร์มิวด้านะครับ โอ้โห ลาล่าของเราถูกกระแทกครับเมื่อกี้ น้ำท่วมด้วย เสียงเกมเบาไปหรือเปล่าวะ
The darkest moments, when life flashes
โอ้โหจะรอดปะเนี่ยต้องรอดสินะครับ ไม่รอดนี่กูคงไม่ได้เล่นนะครับ
something
เราต้องหาบางอย่าง โอ้โหหมดสติไปแล้ว
keeps us going.
มีคนมาช่วยครับ โอ้โหใครวะเนี่ย
Something that pushes us.
คริสเลดฟิลหรือเปล่า ทุยไม่ใช่แล้วนะครับคนละเกม กระโดด ปึ๊บ จับไว้ ลุงอ๋อลุงนี่เอง โอเคเยี่ยมครับลุงขอบคุณมาก จกลุง กูเพิ่งขอบคุณเลยเมื่อกี้ สงสัยลุงมัวแต่ดูนะครับเมื่อกี้ โถ โถเอ้ยลุงมัวแต่ดูอะนะครับมัวแต่ดูน้ำอะน้ำใสมากนะครับ น่าจะได้เล่นแล้ว ขึ้นมาแบบตะเกียกตะกายนะครับ ลาล่าของเรา เป็นผู้หญิงซะด้วย อย่างน้อยก็ขึ้นฝั่งมาได้แล้วครับ หมดแรง สำลักเลยนะครับ ฮัลโหล อะไรวะ โอ้โหอ่านไม่ทันกันเชียว มีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแถวนี้ โจนา อยู่ตรงนี้ โจน่ามึงได้ยินไหมเนี่ยโจน่า ใครวะใครมาทุบหลังกู โอ้ย นี่เราอยู่ตรงไหนแล้ววะ เหมือนจะเป็นถ้ำหรือเปล่า เราติดอยู่กับเชือกเหรอ ชัดเจนครับใช่เลย มันใช่เลยครับ มีหัวกะโหลกด้วย นี่มึงกินคนเหรอวะ อ้าวกูเตรียมน้ำมากูยังไม่ได้กินน้ำเลยนี่หว่า กูตกใจแล้วล่ะมึงอะไรของมึงวะเนี่ย ขอจอน้ำแป๊บนึง ชิปหายแล้วห้อยหัวซะด้วย ไปไหนได้แล้วเปล่าวะ โอเคครับต้องขยับตัว มีกองไฟอยู่โจน่าโอ้โหคงจะได้ยินหรอกนะครับ เรอัสหรือเปล่าน่าใช่นะครับ ขอเรียกว่าเรแล้วกันนะครับ
To get down.
โอเคต้องหาทางลง ได้ยังติดไฟแล้วครับเยี่ยม โอ้โหโครงกระดูก โอ้ฉันยังไม่อยากตายใครๆก็ไม่อยากตายนะครับ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพักทุยไม่ใช่ละกูยังจะมาเล่นอีกนะครับ
It's gonna hurt.
โอเคต้องรีบแล้วฉันเหนื่อยแล้ว โอเคได้ยัง ยังอีกเหรอ อีกรอบนึง ได้ยัง ยังอีก น้ำที่หยดลงมาน่าจะดับไฟนะครับ พยายามอีกรอบนึงแล้วกัน ได้ยังวะเนี่ย อึ๊บต้องได้ดิวะโอเค เยี่ยมครับ ไฟติดแล้ว รู้สึกมีไฟ อะไรวะเนี่ยเหล็ก เสียวแทน โหไม่นะ กูต้องได้กดด้วยกดอะไรวะกด E ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดขออภัยก็ด้วย ออกมาแล้ว โหคงจะเจ็บปวดน่าดู นะครับ โอเคไปกันต่อเลย เดินหน้าต่อแล้วล่ะเมื่อยังมีแรงนะครับ โอ้โหข้างหน้า โอ้พระเจ้า
No.
ไม่นะ
What is this place?
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
What happened to you?
อะไรวะเราสามารถเก็บทอสได้นะครับ
Torture.
เยี่ยมครับ ยังไงอะจุดกด E ค้างเพื่อจุดครับ เยี่ยม มันจะระเบิดใส่กูป่ะวะ น่าจะไม่โอเค วิ่งไม่ได้นะครับกดชิปวิ่งไม่ได้ด้วย
No, we must have.
โอ้โหน่าจะมีทางไปต่อสิ นี่ไง
Damn it.
บ้าเอ้ย กด Q นะครับเพื่อ อะไรวะอ่านไม่ทันเมื่อกี้ โอเคน่าจะต้องจุดคบเพลิงก่อนนะครับ เอาอะไรวะ เสียงอีหยัง กด spacebar เพื่อกระโดด โอเคต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงครับ
Was loud.
โอเคเยี่ยม แล้วยังไงต่อ โอเคน่าจะติดให้นะครับ ระเบิด หันหลังให้พอดีเลยนะครับอย่างเท่เลยทุยไม่ใช่แล้วยังจะมาเท่อะไรอีก เราต้องไปต่อนะครับ โอ้โหจะถล่มแล้วด้วย รีบไปเร็วละล่ะ แล้วมึงใครเนี่ย กูจะไปแล้วอย่าสต็อปหยุด กระทืบโอเค กลับมาก่อนกลับมาอะไรมึงใครก็ไม่รู้
Close.
พยายามจะช่วยอยู่นะ
Shit, that was close.
โอ้โหพยายามนี่มึงพยายามช่วยกูเหรอเนี่ยกลับมา
Moving.
โอเคฉันต้องไป กลับมาก่อน ฉันพยายามช่วยอยู่นะเนี่ย พยายามช่วยอะไรของมึงอยู่ก็มาฉุดกระชากอะไรของมึงวะ โอเค เอาไปกันต่อเลย เกือบจม น้ำลึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค น่าจะ ผ่านมาได้แล้ว ใครก็ไม่รู้นะครับโอเคหาทางออก
Oh,
ไฟดับ อีกแล้วเหรอ
Tied. Need to find a way out.
โอเคต้องหาทางออกครับ กด Q เพื่อ
More fire.
XMI หรือเปล่าวะน่าจะอ่านอย่างนี้นะ อ่านผิดขออภัยจริงๆครับ กด E ค้างเพื่อจุดคบเพลิงโอเคอันนี้รู้ละ
What kind of contraption is this?
โอเคเราต้องมาดู ลาดราวก่อนนะครับว่าต้องทำยังไง กด F เพื่อกระแทก แล้วเราต้องทำไงวะ คือผมเห็นทางแล้วเมื่อกี้นะครับ เห็นทางที่จะต้อง เอาไฟไปจุดแล้วแต่ว่า ถ้าเราถือไปจุดเนี่ยมันไม่ได้นะครับไฟมันจะดับครับ เนี่ยนะครับไฟมันจะดับครับ สมจริงมากเลยนะครับทุยไม่ใช่ละสมจริงมันต้องสมจริงสิครับไม่สมจริงก็ ไม่สมจริงนะครับอะไรของกูเนี่ย โอเคมาผมพอจะรู้แล้ว ปลดล็อกเชือกนี้ก่อนเลย โหพูดซะปลดล็อกเลยนึกว่าเป็นกุญแจนะครับ โอเคจุดให้ขาดครับ ลิ้นกูเกือบพันแล้วเนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะดักของให้เราครับ เราก็เตรียมจุดตรงนี้ด้วย หรือเปล่านี่ไงจริงด้วยครับ เยี่ยมเลย แล้วทีนี้เราก็ กระโดดครับ กระโดดขึ้นในตรงนี้ครับไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรกระโดดถึงเปล่าวะโอเคเยี่ยมครับ กระโดดแล้วก็ให้ของมันหล่นลงไปใน ขอเรียกว่ากระเช้าแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรละ กระโดดกลับก่อนที่ไฟจะดับลาล่า เยี่ยมเลย กระแทก น่าจะได้แล้วนะครับ ความหวังสุดท้าย แล้วได้จริงด้วยระเบิดอีกแล้ว
I've got to get out of here.
โอเคต้องรีบไปละ รีบให้อยู่ละล่า แต่สภาพเริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ถ้ำก็ไม่ไหวแล้วด้วยจะถล่มอยู่ได้นะครับ ต้องรีบแล้ว โอ้โหปิดต่อหน้าต่อตาเลย อีกทางหนึ่งปิดนี่คือจบเกมเลยนะเนี่ยกูตก สไลด์ไปไหนวะ อย่าโดนอะไรเสียบอีกเด้อ มันเสียวซะเหลือเกินโอเคไม่โดน ไปต่อเลย มาเราจะต้องกระโดดแน่นอนนะครับฉากนี้ปึ๊บ นึกว่าจะไม่ได้แล้วกู กระโดด ปึ๊บ กระโดด นึกว่ามาริโอ ไปเลย ลุ้นโอ้โห มึงอีกแล้วไอ้หมอนี่มึงอะไรของมึงนักหนาเนี่ย พยายามจะช่วยนี่ช่วยของมึงเหรอวะ ครับเต็มเต็มเลยครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ พยายามจะช่วยอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โหทางมันลื่น ทอดตกลงไปแล้วด้วย ขอแค่เราอย่าตกกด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  ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดขออภัยกันด้วยครับ ไม่กล้าขอลบด้วย เกือบแล้วกู โหเร้าใจยิ่งกว่าเกมผีอีกเนี่ยตรงไหนว่าลบ ขอบคุณมากที่ช้า ไม่อยากคิดเลยนะครับว่าเลือกระดับ easy มันจะง่ายขนาดไหนนะครับนี่ขนาดเลือกระดับ hard แล้วเนี่ย hard จริงๆครับ รอดมาได้แล้วครับ เยี่ยมเลย โอ้โห เลือดเต็มตัวไปเลยครับ โอ้โหซากมีแต่ซากครับ มันปรับภาพอะไรมาให้ผมวะเนี่ยลืมดูเลยนะครับ โหยังเปิดตัวอยู่เลย Tomb Raider ปี 2013 นะครับ โอเค น่าจะไปต่อได้ละ ไปกันต่อเลยครับ มีพักเหนื่อยด้วย เหนื่อยจริงนะครับ
The lifeboat!
นั่นมันเรือ นี่
Where are they? They must have gone inland.
โอเค เราต้องไปต่อนะครับ ชิบหายแล้ว ไอ้ขอนไม้นี่มันกูต้องข้ามไปจริงๆเหรอวะ
Okay, take it slow.
โอเค ต้องช้าๆ มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเร็วนี่ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ โอ้โหกูเสียวแทนเลยเนี่ยโถกำลังตั้งใจเลย พระเจ้า ไปกันต่อเลย ใกล้แล้ว ลิ้นพัน ใกล้ยังโอเค ผ่านมาได้ครับ โอ้โห อย่าหันหลังกลับมามอง กูเสียวแทนลาล่า ไปกันต่อเลย กระโดดอีกปะเนี่ย กระโดด ปึ๊บ ทางข้างล่างเป็นไงบ้าง โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าลงไปต่อเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ
Huh?
สงสัยอะไร งงอะไร โอเค ไปกันต่อครับ
I can do this.
จะต้องปีนเหรอ น่าจะใช่นะครับ ปึ๊บ โอเค กด E กูเกือบไม่ทันโถ spacebar เพื่อกระโดด โอเคครับ ยังได้อยู่ น่าจะยังอยู่ในช่วงสอนนะครับ มาตรงนี้ต่อ โอเค อย่าเพิ่งพัง
Come on.
โอเค เร็วเข้า กระโดดข้าม กด E จับไว้ นึกว่าจะไม่รอดซะละ น่าสงสารจริงนะครับ โชคดีแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ไม่โดน โอ้โห ภาคนี้เป็นภาคที่น่าจะบอบช้ำที่สุดแล้วนะครับ โอเค เรายังคงต้องไปต่อครับ ไม่งั้นเราจะไม่รอด โอเค กด spacebar เพื่อกระโดด พอเข้าใจครับ เยี่ยมเลย
Sam's pack.
นี่มันแพ็คกระเป๋านี่
Sam!
แซม
They must have come this way.
น่าจะมีอะไรนี้อยู่มั้ง น่าจะมีอะไรบ้างเลยนะครับ อะไรวะเนี่ยกล่องอะไรวะแต่ว่าได้กล้องมาด้วยครับเยี่ยม
Sam? Roth?
แซมรอด
Can anyone hear me?
ยินฉันหรือเปล่า
Got to find them.
เยี่ยมครับเราได้ทอกกี้วอกกี้มาแล้ว
Okay.
two way two way video นะครับกูตกอีกแล้ว ตีลังกาให้กูด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โห เขาเรียกเรดิโอนะครับกูเรียกทอกกี้วอกกี้อะไรของกูเนี่ยโอเคไป โอ้โหมีเสียงหมาหอนด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย cutscene นะครับ โอ้โหน่าจะหนาวน่าดูเลยเนี่ย
Looks abandoned.
กองไฟ กินน้ำจากน้ำฝนเลยนะครับ ปลอดสารแน่นอน ชัวร์นะลาล่า ป่วยนี่ช่วยไม่ได้เนี่ย
Is anyone listening? Please respond.
มีใครได้ยินฉันอยู่ไหม ตอบด้วย ไม่มีสัญญาณครับ ไปไหนแล้ววะไปหาของครับ เยี่ยมให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะครับลาล่า เยี่ยมไปเลยสมกับเป็นลาล่าคราฟนะครับทุยไม่ใช่แล้ว แล้วเหลือไม้ขีดอันเดียวด้วย ต้องติดแล้วแหละนะครับจังหวะนี้ เยี่ยม แท่งแห่งความหวังครับ โอเค ติดอย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งที่ฝนตก แต่ให้ความอบอุ่นก็ยังดีครับ เยี่ยมเลย เหมือนจะมีสัญญาณหรือเปล่า นั่งรอความหวังนะครับ น่าจะต้องพักที่นี่ก่อนหรือเปล่าลาล่า เปิดดู กล้องครับ มันมีอะไรหรือเปล่า เอ้ามีคลิปครับ
Here, soon-to-be world-famous archaeologist Lara Croft
แซมพูดอยู่นะครับ
in her native habitat. She's on the hunt for the last
ลาล่าเธอกำลังเคร่ง
home to the fabulous Himiko.
เธอกำลังจะไปที่ฟาบูเรอัสอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับอ่านไม่ทัน
And Sam, this is serious.
แซมฉันจริงจังอยู่
I know. I'm just trying to find
ฉันรู้ฉันพยายามที่จะ
here. What are you so worried About. I'm close.
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
I'm sure of it.
จะเข้า ใจดี
I don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know
เร็ว มากนะ ครับ
better than anyone. Seriously. I'm not just saying
แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือ
I trust you.
กลุ่มเราเนี่ย ตั้งใจที่จะไป
Roth trusts you. You got this.
สามเหลี่ยมมังกรนะครับ จากที่ดูข้อมูลมา
Okay.
ลาล่าเป็น
And Sam,
นักศึกษา
thanks.
ที่จบใหม่หรือเปล่านะ ครับ
Not always this serious, you know?
ดูเธอไม่จริงจังเท่าไหร่เลยนะ
How can you
เสียงในเรดิโอหรือเปล่า
I'm not serious about this expedition, Lara? But it's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line too.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last for Whitney.
นี่ไงอันนี้คือ
Precisely why we push east, not west.
เรอัสหรือ เปล่า
No one believes Yamata is that far east. The books
นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ตอน บนเรือนะ
Well, believe those books never found Yamatai.
ครับ ยังมีความสุขดี อยู่
I talked to Roth about this.
ยังมีเวลามาอัด คลิปนะครับ
There's no point in following in other people's footsteps
อัดกล้องอัดวิดีโอไว้
again.
โอเคเราต้องตามจุดตรงนี้ไปนะ
I refuse to bet my reputation on your hunch.
อันไหนที่ผมแปลได้ผมก็จะแปลนะ
I'm
ครับอันไหนที่ผมแปลไม่ได้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
to you. Got 30 years experience, 2 PhDs, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm?
Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a...
เรือของมิสเตอร์กริม นะครับ
Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go.
นี่ไงจริงด้วยนะครับ
Oh, my little bird.
สามเหลี่ยมมังกรนะครับ
It's anywhere but that place has a bad energy.
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World.
โอ้โหใครวะเนี่ยบทพูดเยอะมากเลยนะครับ
Queen Himiko say she could summon storms. Myths
ราชินีฮิมิโกะนะครับ
on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
มี ความเกี่ยวข้อง ด้วย
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
มีอ เล็กด้วยนะครับ
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're seriously
Enough! Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan.
อันนี้คือกัปตันหรือเปล่าเนี่ย
I'm here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
น่าจะใช่นะครับ
Why am I even here?
โอเคดูแผนกันต่อ จบที่ตรงนี้ครับ คลิปวิดีโอ ฝนหยุดตกแล้วนะครับ เยี่ยมครับ สุดยอดไปเลย
I can't just sit here. I've got to find something to eat.
ตรงนี้น่าจะเป็น จุด save หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะ checkpoint ล่าสุดของเรา โอเค ลาล่าบอกว่าเราต้องหาอะไรบางอย่างมาประทังชีวิตแล้ว โอเค ยังไงก็ขอจบ part ไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Tomb Raider 2013 part แรก ชอบไม่ชอบหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปกับลาล่าครอฟ บ๊ายบายครับ